เครื่องมือตัวนี้จะเป็นเจียรคอ90องศานะครับ จะใช้เจียรยกพอร์ตเสื้อสูบพวก รถ2จังหวะนะครับ พวกแดดเทน่า VR TCM KR พวกนี้นะครับ จะเป็นแบบมอเตอร์จากแปลงนะครับ ตัวนี้นะครับ ดอกจะเป็นดอก เจีย3มิลนะครับ แกน3มิลนะครับ ตัวนี้ผม จะวัดขนาดตรงนี้ครับ จะมีลูกค้าถามมาว่าไอ้ขนาดตรงเนี้ยมันกว้างเท่าไหร่ลงกับเสื้อสูบแคบๆได้ไหม จะวัดให้ดูครับ อันนี้จะเป็น ดอกหัวสั้นนะครับ จะมีดอกหัวยาวก็มีนะครับ จะเอาหัวสั้นก่อนนะครับ ระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ท้ายจนถึง ปลายนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ30มิลนะครับ แล้วจากท้ายจนถึง ดอกเกียร์นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ38มิลนะครับ ครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้30มิล ตรงนี้38มิล นี่คือดอกสั้นนะครับ ส่วนไอ้ท้ายเนี่ยเราตัดออกได้นะครับ แกน3มิลตัวเนี้ยคือ มันแทงทะลุออกได้ครับ มันจะเป็นแบบสวิตช์ขาเหยียบนะครับ เราใช้เจียร์ ยกพอร์ตนะครับ ส่วนกันร้อนคือเราจะใช้ถุงมือผ้านะครับ ให้ใส่ถุงมือผ้ากันมอเตอร์มันร้อนนะครับ เวลาเราจับอย่างเงี้ยครับ เราจะใช้ผ้าพันแล้วก็ใช้ผ้าเทปพันสายไฟพันรอบนี้ กันความร้อนก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าใช้ไปนานๆมันจะออกร้อนๆอุ่นๆนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างนะครับ ตามนี้เลยนะครับ YouTube TikTok Facebook อู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างนะครับ LINE จะเป็น LINE แอดนะครับแอดช่างตี๋นะครับ จะมีแอดข้างหน้านะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ 087-450-5278 TBR Racing Tool ตามนี้เลยครับ